สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการบันทึกเกียรติบัตรการพัฒนาตนเองและเกียรติบัตรรางวัลของคุณครูนะคะ โดยก่อนอื่นเลยค่ะ ไปที่หน้าหลักของระบบค่ะ ให้มองหาไปที่สัญลักษณ์การพัฒนาตนเองค่ะ โดยจะเป็นสัญลักษณ์ไอคอนคนเดินขึ้นบันไดแบบนี้นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปในไอคอนค่ะ จะเป็นหน้าตาของการบันทึกการพัฒนาตนเองค่ะ โดยที่การบันทึกผลงานรางวัลจะอยู่ข้างๆกันนะคะ พูดถึงในส่วนของการบันทึกการพัฒนาตนเองก่อนค่ะ จะเป็นเรื่องของเกียรติบัตรการอบรมค่ะ การประชุมสัมมนาศึกษาดูงานเท่านั้น ในส่วนอื่นๆที่เป็นรางวัลและผลงานให้ไปไว้ในคอลัมน์ของผลงานรางวัลนะคะ อันดับแรกก่อนเลยเราจะบันทึกการพัฒนาตนเองค่ะ ให้คลิกไปที่ปุ่มบันทึกการพัฒนาตัวนี้ หรือคลิกที่ชื่อตัวเองก็ได้ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเป็นแบบฟอร์มการพัฒนาตนเอง วิธีการกรอกข้อมูลค่ะ กรอกวันเดือนปีที่เราไปอบรมมา กรณีที่อบรมวันเดียวให้สองช่องนี้เป็นวันที่ตรงกันนะคะ ถัดไปในส่วนของเรื่องที่อบรมค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับสถานที่หน่วยงานให้กรอกข้อมูลลงไปได้เลย ในส่วนของช่องหลักฐานค่ะ ในส่วนของช่องหลักฐานจะต้องเป็นหลักฐานที่มาจากลิงก์ของ Google Drive เท่านั้น โดยลิงก์นั้นต้องถูกเปิดเป็นสาธารณะแล้ว แนะนำให้เป็นรูปเกียรติบัตรแนวนอนนะคะ ด้านล่างจะมีแจ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ทราบค่ะ วิธีการนำลิงก์มาวางนะคะ ก่อนอื่นเลยให้คุณครูไปที่ Google Drive ของตัวเองค่ะ หรือคลิกจาก Drive ด้านบนก็ได้ เปิด Google Drive ที่ใช้งานค่ะ หลังจากนั้นมองหาไปที่โฟลเดอร์ชื่อของตัวเองค่ะ หรือโฟลเดอร์ที่เก็บเกียรติบัตรตัวนั้นนะคะ ให้คุณครูคลิกจุดสามจุดแชร์และคัดลอกลิงก์ หรือมองหาปุ่มคำว่าคัดลอกลิงก์ตามภาพฉายนะคะ ตัวนี้ค่ะ เมื่อคลิกคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กลับมาที่หน้าจอระบบที่เราทำการกรอกข้อมูล หลังจากนั้นให้เอามาวางในช่องของหลักฐานค่ะ และคุณครูก็ทำการกดบันทึกหรือกดเพิ่มค่ะ กรณีแก้ไขให้กดบันทึก ในกรณีของการเพิ่มข้อมูลค่ะ ก็จะกดเป็นปุ่มคอลัมน์เพิ่มข้อมูลตัวนี้ค่ะ เมื่อเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คุณครูสามารถบันทึกแก้ไขข้อมูลรายละเอียดได้หรือลบไฟล์เกียรติบัตรนั้นได้นะคะ โดยที่การบันทึกให้กรอกข้อมูลทั้งหมดนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็กดปุ่มบันทึกได้เลย กรณีไม่ใช้งานให้กดปุ่มคำว่าลบได้เลยค่ะ เมื่อคุณครูอัปโหลดเกียรติบัตรเรียบร้อยแล้ว ผลที่ถูกต้องจะต้องแสดงผลตามภาพฉายในตอนนี้ นั่นก็คือเป็นรูปเกียรติบัตรที่เป็นแนวนอนค่ะ สามารถมองเห็นได้ ในส่วนของผลงานรางวัลค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้คลิกคำว่าบันทึกรางวัลเลยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องกรอกก็คือผลงานค่ะ หน่วยงานที่มอบค่ะ แล้วก็ช่องหลักฐานทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกจากลิงก์ Google Drive ค่ะ พอวางลิงก์แล้วค่ะ คุณครูก็กรอกข้อมูลส่วนที่เหลือค่ะ กรอกวันเดือนปีค่ะ หลังจากนั้นกดเพิ่มข้อมูลได้เลย ทั้งสองส่วนในส่วนของการพัฒนาตนเองและผลงานรางวัลค่ะ จะมีในส่วนของภาพปกรายงานค่ะ ให้คุณครูทำการอัปโหลดภาพปกรายงานในส่วนตรงกลางนะคะ โดยคลิกคำว่าเลือกไฟล์ แล้วก็คลิกอัปโหลด ในส่วนของภาพปกที่แสดงตรงกลางจะเป็นภาพแนวนอนนะคะ ให้เลือกตัดแต่งภาพให้เรียบร้อยและเอามาอัปโหลดเข้าค่ะ จะได้เป็นหน้าปกรายงานการพัฒนาตนเองและรายงานผลงานและรางวัลนะคะ